นิทานอีสปเรื่องฆาตกรกับจระเข้
ฆาตกรฆ่าคนตายวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่า บรรดาญาติผู้ตายต่างพากันตามไล่ล่า เขาวิ่งมาจนถึงริมแม่น้ำเขาเห็นสิงโตนอนหมอบอยู่บนฝั่ง เขาเองรู้สึกหวาดกลัวจึงรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ขณะที่กำลังปีนขึ้นไปบนต้นไม้
ได้เจอเข้ากับงูพิษแผ่แม่เบี้ยและฉกลงมาที่เขา เขารีบปล่อยมือจากต้นไม้ทำให้เขาล่วงลงจากต้นไม้หล่นไปในแม่น้ำ เมื่อจระเข้เห็นจึงรีบว่ายน้ำมาหาแล้วจับเขาเพื่อจะกินทันที ขณะที่เขากำลังจะโดนกินนั้น เขาได้พูดกับจระเข้ว่า ปล่อยข้าไปเถิด ท่านจระเข้อย่ากินข้าเลย ไม่ได้หรอกเจ้าคนชั่วคนชั่วจะต้องได้รับกรรมที่ก่อเจ้าจะต้องได้รับโทษเจ้าลองคิดดูเจ้าหลบหนีพวกคนเหล่านั้น หนีสิงโตหนีงูพิษแต่สุดท้ายเจ้าก็หนีมาเจอกับข้าจนได้ นั่นเป็นเพราะผลกรรมที่เจ้าก่อไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ก่อกรรมเช่นไรย่อมได้รับผลกรรมเช่นนั้น พุทธภาษิต กรรมชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทุคติ